สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับสาวเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวเล็กตื่นเต้นมากเลยค่ะ เมื่อคืนฝันดีเมื่อคืนฝันดี ก็เลย วันนี้ สาวเล็กได้เดินผ่านร้านขายหวย สาวเล็กก็เลย นี่ค่ะ นี่ สาวเล็กอยู่ออสเตรเลียมา 19 ปี เพิ่งเคยซื้อเนี่ยค่ะ เขาเรียก lucky number นะคะเนี่ยค่ะสาวเล็กก็เลยซื้อมา2อัน เพราะว่าเมื่อคืนฝันดีค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเคยซื้อก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นกันยังไงนะคะเนี่ย แต่ว่าสาวเล็กได้อ่านข้างหลังดูแล้วว่าต้องทำยังไงเขาก็บอกให้ขูดนะคะ เขาให้ขูดตรงเนี้ยค่ะ ที่มันเป็น หมายที่มันเป็นไอ้กลมๆอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกเต๋าตัวเนี้ยค่ะ ขูดแล้วก็ขูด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 ให้หมดนะคะ แล้วก็มาขูดข้างบนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเรียก Casino Rush นะคะ ถ้าเกิดว่าสาวเล็กถูกตัวเนี้ยค่ะ จะได้100,000เหรียญโอ้ยแสนเหรียญ100,000เหรียญค่ะ เมื่อคืนฝันดี จะถูกไหมเนาะเนี่ย แล้วก็อีกตัวก็เนี่ยค่ะ 24K Gold นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมี 5 เกมเหมือนกันค่ะเนี่ย ก็จะขูดเหมือนกันเลยนะคะ เขาบอกให้ขูดที่เป็นรูปตัวดอลลาร์เนี่ยค่ะ ขูดแล้วก็ขูด ขูด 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 แล้วก็มาขูดข้างบนเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาดูว่า จะมีหมายเลข ข้างในนะคะ ถ้ามันตรงกัน 3 หรือ 4 นะคะ เราก็จะถูกรางวัลนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าสาวเล็กถูกนะคะ ก็จะได้ 24,000 เหรียญเลยนะคะเนี่ย ตื่นเต้น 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 ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาขูดพร้อมกับสาวเล็กเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวเล็กถูกเลยค่ะ 2 ใบเลย เนี่ยค่ะ มาขูดกับสาวเล็กเลยค่ะ คอยลุ้นให้สาวเล็กด้วยนะคะ ขูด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 เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราขูดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นหมายเลขอยู่ข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ เราขูดมาก็จะเห็นหมายเลขอยู่ข้างในนะคะ จะขูดแบบใจเย็นมากเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> รอลุ้นค่ะ ขูดได้แล้ว2อันค่ะ ขูดต่อเลยนะคะ ขูดไปเรื่อยๆค่ะ ออกยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ทุกคน หมายเลขที่อยู่ข้างในเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยสาวเล็กจะรู้ได้ไงว่าสาวเล็กถูก เนี่ย เยอะมาก ดูก็ไม่เป็นนะคะเนี่ย ดูมือของสาวเล็ก <laughs> ขูดจนมือดำ เพราะว่ามันออกยากนะคะเนี่ย ดูไม่เป็นแล้วค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราซื้อมาแล้วถ้าเราดูไม่เป็นเราก็เอากลับไปที่ร้านขายลอตเตอรี่แล้วก็เอาให้เขาเช็ค ได้นะคะว่าเราถูกไหม สาวเล็กก็จะไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่ามันมีหลายเกมนะคะ มี5เกมนะคะ แถวนี้ค่ะ แล้วเราก็ ดูไม่เป็นนะ ไม่รู้ว่าเราถูกหรือเปล่า ถ้าเราไม่แน่ใจก็เอาไปให้ที่ร้านเขาเช็คอีกทีนะคะ เสร็จไปแล้วค่ะอันแรก เดี๋ยวลองมาดูอันที่สองนะคะ นี่ค่ะ อันที่สองก็จะคล้ายๆกันนะคะ สาวเล็กก็จะขูดเหมือนกันค่ะ กว่าจะได้เงินเขานี่ <laughs> ขูดยาก อยากได้เงินอะไรก็ ยากหมดเลย ทำงานก็เหนื่อย อยากจะถูกไอ้ lucky number ก็ใช้กำลังขูด อยู่ต่างประเทศ ลอตเตอรี่นี่ จะมีหลายบริษัทมากเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งนี่ลอตเตอรี่ออกแบบ 5 ถึง 6 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ เพราะว่า ต่างประเทศก็ ชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะ ไม่ต้องรอวันที่1หรือ วันที่16นะคะ ที่ต่างประเทศอาทิตย์หนึ่งแบบ คุณสามารถซื้อได้ ทุกอาทิตย์นะ แล้วก็ออกทุกอาทิตย์ ปกติสาวเล็กก็ จะไม่ซื้อ ลอตเตอรี่บ่อยขนาดนั้น อาจจะสัก3 เดือนซื้อครั้งหนึ่ง หรือบางทีก็5 เดือนซื้อครั้ง บางทีก็ไม่ได้ซื้อเลยนะ เพราะว่าเป็นคน ไม่ได้ ชอบซื้อหวยขนาดนั้นนะ บางครั้งเราซื้อแล้วเราก็ไม่ได้เช็คอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันออกบ่อยไง บางครั้งเราก็ลืมเช็ค บางครั้ง มีเทศกาลอะไรครอบครัวก็ซื้อ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้ก็ซื้อลอตเตอรี่ให้กันนะคะ เนี่ยค่ะ ขูดเสร็จแล้วค่ะ ขูดแล้วก็ สงสัยต้องมาดูหมายเลขหรือเปล่า ว่าเราได้หมายเลขอะไร โอ้ย สาวเล็กก็ตาลายค่ะ <laughs> ดูไม่เป็น เดี๋ยวก็จะขูดข้างบนเนี่ยค่ะ มันจะมีเหรียญอยู่ข้างบนอีกค่ะ นานๆนานๆซื้อทีเผื่อว่าเราจะมีโชคนะคะ อะไรที่เราไม่เคยซื้อไม่เคยเล่นก็ ลองค่ะ บางครั้งถ้าสาวเล็กฝันดีๆก็ จะซื้อหวยติดไว้สักใบนะคะ มาอยู่ต่างประเทศ 19 ปี ไม่ได้แทบจะไม่ได้ซื้อหวยไทยเลยค่ะ เพิ่งเคยซื้อเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ซื้อไป2ใบค่ะ พอดีสาวเล็กอายุครบ 39 ปีก็เลย พอดีมีพี่คนไทยคนนึงเขาขายหวย ก็เลยลองซื้อกับเขานะคะ ซื้อไป2ใบประมาณ 200 บาทนะคะ ก็ไม่ถูก <laughs> ซื้อเพราะว่าเราคิดว่า ไม่เคยซื้อมาแบบนานมากแล้วก็เลยลองเสี่ยงดวงดูซิว่าจะถูกไหมก็ไม่ถูกนะคะ ไม่มีดวง ก็เหมือนเนี่ยค่ะ ฝันดีลองซื้อ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ขูดเสร็จแล้วค่ะทั้ง2ใบ เนี่ยค่ะ ก็ดูไม่เป็นเดี๋ยวต้องเอาไปให้ที่ร้านเขาสแกนนะคะ เนี่ยมันก็จะมีมาเลขให้เขาสแกนนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าคุณถูกหรือไม่ถูกนะคะ เนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มือเปื้อนหมดเลยค่ะ <laughs> ยังไงก็รอลุ้นแล้วก็แล้วกันนะคะ ว่าสาวเล็กจะถูกไหมนะคะ เพราะ <laughs> เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่สาวเล็กจะเอาไปตรวจนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวเล็กเข้าไปในตลาด สาวเล็กก็จะเอาไปตรวจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวเล็กจะไปล้างมือก่อนแล้วค่ะ มือเปื้อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมดแล้วค่ะ